เลขอ่างน้ำมนต์วัดหลวงพ่อปากแดง จังหวัดนครนายก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์วัดหลวงพ่อปากแดง จังหวัดนครนายกเรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่สองวันเท่านั้น ก็จะเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก วันนี้ทีมงานของเราก็ได้เสาะแสวงหาเลขเพื่อให้เป็นแนวทางอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณ เพราะไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไร เป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกสิบหก ที่ผ่านมา มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ไปทำบุญที่วัดวัดพรามณีพระอารามหลวง หรือวัดหลวงพ่อปากแดง มีประชาชนเข้าไปกราบไหว้ทำบุญเป็นจำนวนมาก ต่างก็มุ่งตรงไปที่อ่างน้ำมนต์ ซึ่งเลขปรากฏให้เห็นคือ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และ ศูนย์แปด อย่างไรก็ตามเน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับเลขที่ออกในงวดวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมา ได้แก่เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเลขที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลต้อนรับปี หกสิบหก กันนะคะ ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ